เออนี่มันจะได้เต้น ไม่หยังเออ
หลายเทียแล้วหลายเทียแล้ว
เอาเจ้าก็เห็นจังซี่
บ้านแม่งบ้าให้ทำนองโบราณสีดำ
เอามันจังบ่โศกเศร้าแม่นไห้ก็ได้ฟ้อนไหม
ง่าคนเสียใจมากมันก็ให้ไปเพื่อนตัว
เออหายไปเบิด เดี๋ยวจังไห้เดี๋ยวก็ไปหาอันพี่น้องคณะกรรมการเนาะฝาก ประกาศ
เนี่ย
ประ
มาเดี๋ยวคอยสิประกาศให้
ประประกาศคอยอ่านบ่ออก
ประกาศ ประกาศ
เอาสิตายติจังบ่เว้าดีดี
เจ้าก็ไปเที่ยวโลตัส เจ้าประกาศมันก็บอกทีเลยจะมันบอกอีหยังกูกับฟังบรูเรียง
เอา ฟังบ่รู้เรื่องก็ยังไปประกาศคือเพิ่นแม่ประกาศดีๆ
หมายเลขทะเบียนรถ
รถใหม่เลขทะเบียน
รถหมายเลขทะเบียนสามกไก่ต่อเต่าหกสามสี่สี่กรุงเทพมหานครยังไม่หมดงวด
เอาเจ้าคือหูจักเดียวเนี่ย
โอ้ยกูไม่ได้ซื้อสดหรอกตะกูก็ไปหนีตั้งหลายล้าน จากเขาสิมายึดกูย่ำเลยเอ็นเปียง
เอาเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนสามกไก่ต่อเต่าหกสามสี่สี่กรุงเทพมหานครรบกวนพี่น้องไปเลื่อนรถของพี่น้องเด้อนะครับเมื่อนี้พี่น้องเข้ามาหลายเด้อาจจะได้เลื่อนรถได้จักหน่อย
จ้ะ แม่นจังไหนกับยางมาดูดูเด้อคณะกรรมการเด้
เป็นอย่าง
อย่ายางมาดูดูแล้วก็เอาเงินมานำแน่บ่ถึงยี่สิบบาทจ้ะยี่สิบบาทเนาะ
อาจจะไปแว่ใส่เพิ่นแม่ล่ะ
เอาจังสี่ข่อยหูจักวิธีอยู่
แบบไหน
ถ้าสมมติว่าพี่น้องมันมันผู้ใดก็ได้ประกาศได้เกินขึ้นใดก็ได้ประกาศได้เสียบ่
แม่นแล้วครับพี่น้องขับรถมา
มันมีวิธีหนึ่ง
วิธีใด
มีวิธีหนึ่งที่แบบไม่ต้องประกาศ
วิธีใด
พี่น้องขับรถไปไว้บ้าน
แบบใด
ขับรถไปไว้บ้านแล้วยางมาฟังลำ
อ้าวถ้าผู้เพิ่นมาจากเกษตรสมบูรณ์นี่สิบ่ฮอดตีสี่พุ่นติ
ไปยางยางสิรับทา เคยสิรับทา
บ่บอกไปทั่วเว้ย
ว่าอะไรเราไปทั่วดอก
เอามาไหลอารมณ์แถวบ้านนี้
ข่อยเมีย
ฮะ
ข่อยเมีย
เอาเจ้าสิมันใหญ่ขึ้นหยังบัดนึงบัดเดียวแค่เอา
ข่อยละจำตึกหัวใจวันหนึ่ง
มันเป็นจังไดอากาศมันสิเมียแล้วเนาะมันหลายงานมื้อนี้ก็สองงานพุ่นน่ะ
มือนี้สองงานกับพ่อได้นอนตะมือขึ้นพุ่นละ
เออ มื้ออื่นก็มีอีกงานน่ะ
เอ๊ะ ไอ้จังไดเอ๊ะข่อยรู้สึกดีแน่เท่าโตง
เฮ็ดจังไดก็ได้ให้ฮู้สึกดี